ค่ะ คุณนัทบ้านสวยพร้อมอยู่นะคะ วันนี้นัทจะพามาชมบ้านทาวน์โฮมสองชั้นที่มีพื้นที่ถึง ยี่สิบสอง ตารางวาเลยทีเดียว หลังนี้อยู่ในโครงการของหมู่บ้านสุขทิพย์ หมู่บ้านสุขทิพย์อยู่เส้นรามอินทราเลียบคลองสองซอยสอง เลียบคลองสองซอยสอง บางชันคูบอนนะคะ รามอินทรากรุงเทพมหานคร อยู่เขตคลองสามวาตรงนี้เลยนะคะ เว้นหน้าบ้านกว้างมาก หน้าบ้านกว้างมากนะคะ นี่เลย โครงการนะคะ หน้าบ้านกว้างสามารถจอดรถหน้าบ้านได้หนึ่งคันเลย หน้าบ้านกว้างถึงหกเมตรเลยนะคะ เป็นทาวน์โฮมสองชั้นขนาดใหญ่เลยนะคะ พื้นที่ด้านในเยอะมากนะคะ เริ่มต้นจากบานประตูตรงนี้เป็นแบบบานสไลด์นะคะ บานสไลด์เราทำขึ้นมาให้ใหม่เรียบร้อยนะคะ ปูกระเบื้องให้เต็มแบบนี้เลย ภายในตัวบ้านนะคะ ในส่วนของที่จอดรถตรงนี้นะคะ ที่จอดรถถ้าเป็นรถคันเล็กๆ รถมินินะคะ สามารถจอดได้ถึงสองคัน รถใหญ่ รถตู้ รถแวน รถ เอส ยู วี จอดได้นะคะ หลังคายกสูงขึ้นให้เรียบร้อย ตรงนี้สามารถจอดได้ หนึ่งถึงสอง คันเลยทีเดียว พื้นที่ตรงนี้เป็นพื้นที่ของนั่งเล่นหน้าบ้านนะคะ แถมฟรีปั๊มน้ำแท้งน้ำให้เรียบร้อย แถมฟรีปั๊มน้ำแท้งน้ำให้เรียบร้อยแล้วค่ะ นี่เลยหน้าบ้านกว้างมาก เริ่มต้นจากบาน เริ่มต้นจากทางเข้าเลยนะคะ ตรงนี้บานประตูเป็นแบบบานอลูมิเนียมกระจกให้เลยนะคะ สั่งตัดให้เรียบร้อย แล้วก็มีมุ้งลวดติดตั้งให้ด้วย ภายในห้องโถงค่ะ ห้องโถงกว้างมากนะคะ ด้านบนเราติดเป็นฝ้าหลุมซ่อนไฟให้ ติดเป็นฝ้าหลุมซ่อนไฟให้ยาวแบบนี้เลยนะคะ เป็นไฟ แอล อี ดี เรามีแถมฟรีโซฟาตรงนี้ให้หนึ่งตัว โต๊ะชั้นวางทีวีแถมฟรีให้นะคะ เดี๋ยวจะมาติดตั้งให้ แถมฟรีปั๊มน้ำ แท้งน้ำ โซฟาชั้นวางทีวีนะคะ เราติดตั้งให้ทั้งหมดเลยฟรี ห้องโถงกว้างมาก หมู่บ้านสุขทิพย์ ขนาดพื้นที่ ยี่สิบสอง ตารางวา สาม ห้องนอน สอง ห้องน้ำ หนึ่ง ห้องเก็บของ และพื้นที่จอดรถแบบเยอะแบบนี้เลยนะคะ บ้านกว้างมากค่ะ บ้านกว้างนี่เลยนะคะ ภายในห้องโถงกว้างแบบนี้เลยนะคะ นี่ห้องเก็บของอยู่ตรงนี้นะคะ ห้องโถงห้องเก็บของใต้บันได และส่วนของห้องน้ำชั้นหนึ่งค่ะ สนใจกำลังหาบ้านโซนรามอินทรา โซนบางชัน คลองสามวาแนะนำได้เลยนะคะ หลังนี้หมู่บ้านสุขทิพย์ค่ะ พื้นที่เยอะมาก ห้องน้ำเราทำขึ้นมาให้ใหม่ทั้งหมดนะคะ ปูกระเบื้องให้เต็มแบบนี้เลย สุขภัณฑ์ shower ชักโครก เปลี่ยนให้ใหม่ทั้งเซตเลยนะคะ แล้วก็ตรงนี้นะคะ เราทำเป็นที่เก็บของในห้องน้ำให้ เป็นที่วางของในห้องน้ำให้เรียบร้อยเลยนะคะ บานกระจกทุกอย่างเปลี่ยนให้ใหม่ สุขภัณฑ์เปลี่ยนใหม่ค่ะ ในส่วนของห้องครัว ห้องครัวกว้างมากนะคะ ห้องครัวกว้างมาก เราตกแต่งเป็นสไตล์มินิมอลผสมโมเดิร์นนะคะ บานซิงค์ติดให้อย่างดีเลยนะคะ แล้วก็อ่างล้างจานตรงนี้เป็นแบบสองหลุมให้ ปูเคาน์เตอร์ท็อป ปู top ด้วยลายมินิมอลนะคะ ลายไม้ ในส่วนของตรงนี้นะคะ สามารถวางเครื่องซักผ้าตรงนี้ได้เลย เครื่องซักผ้าสามารถวางในบ้านได้เลยนะคะ แล้วก็เราทำเป็นมินิบาร์ให้ตรงนี้วางของได้เลย มินิบาร์ตรงนี้ใช้งานได้จริงนะคะ เราทำขึ้นมาให้ใหม่เรียบร้อยแล้ว วางของวางตรงนี้ได้เลยนะคะ หมู่บ้านสุขทิพย์อยู่เส้นเลียบคลองสอง ซอยสอง รามอินทราคูบอนนะคะ ฝั่งนี้มาได้เลยเขตบางชัน เขตคลองสามวา ฟรีโอนให้นะคะ หลังนี้เรามีฟรีโอนให้ฟรีดาวน์นะคะ บริการยื่นขอสินเชื่อให้ฟรีด้วย สนใจนะคะ นัดเข้ามาชมบ้านได้เลย ยินดีเปิดบ้านให้ชมได้ทุกวันนะคะ ใครกำลังมองหาบ้านอยู่ก็แนะนำได้เลยนะ หลังนี้สวยมากบ้านพื้นที่เยอะค่ะ พื้นที่เยอะมาก ห้องน้ำกว้างมากนะคะอ่ะให้ดูกว้างๆแบบนี้เลย นี่คือห้องน้ำนะ shower ชักโครกสุขภัณฑ์ต่างๆ นัดเปลี่ยนให้ใหม่ทั้งหมดแล้ว ปูกระเบื้องให้เต็มด้วยนะคะ แล้วก็พื้นที่ใช้สอยต่างๆ คือจัดสรรไว้ให้เรียบร้อยมีที่วางของให้ด้วย ห้องน้ำชั้นสอง ห้องนอนแต่ละห้องคือพื้นที่เยอะมาก ห้องนอนห้องแรกหันไปทางด้านหลังของตัวบ้าน ห้องนอนห้องนี้เอาเตียงห้าฟุตฟุตเข้าได้เลยนะคะ แล้วก็ห้องนอนที่สองจะเป็น master bedroom master bedroom นี่เลยกว้างมาก ห้องนอนคือกว้างจริงๆ ถ้าถ้าเกิดว่ามาเห็นแล้วจะรู้สึกว่าเฮ้ยบ้านหลังนี้คือห้องนอนกว้างทุกหลังกว้างทุกห้องเลยนะคะ ห้องนอนกว้างมาก และห้องนอนห้องที่สามนี่เลย ห้องนี้นะคะเป็นห้องเล็กสุดแต่ว่าไม่ถึงว่าเล็กนะ สามารถนำเตียงหกฟุตเข้าได้แบบสบายๆเลยอะถ้าสนใจนะคะ ตรงนี้เรามีไฟติดบันไดให้ด้วยนะคะ มีไฟบันไดให้แบบนี้เลยอ่าหมู่บ้านสุขทิพย์อยู่เส้นรามอินทราเขตคลองสามวา บางชัน หรือถนนเลียบคลองสองซอยที่สองเข้ามาได้เลยนะ เข้ามาชมบ้านกับเราก่อนได้นะคะ เรายินดีเปิดบ้านให้ชมได้ทุกวัน แล้วก็ยื่นขอสินเชื่อให้ด้วย สนใจทักมาได้เลยนะคะ ขอคนที่มีรายได้ตั้งแต่ สองหมื่นห้าพัน บาทขึ้นไปก็สามารถเป็นเจ้าของหลังนี้ได้แล้วค่ะ